ศรัทธาวาจาสิทธิ์ จ่อเผาขน สิบสอง เกจิดังไม่ระคายเคือง สามสิบ ปี ยิงมานับร้อย ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่เชื่อเรื่องเล่า ยกแม่น้ำทั้งห้ามาคุยโว เชียร์ของให้ดังอย่างไร้เหตุผล แต่วันนี้ก็เพิ่งเจอกับตัว นายดาบนนท์เป็นคนหนึ่งที่ไปลองยิงเหรียญหลวงปู่แพ้ว วัดรางหมันเมื่อห้าปีก่อน ยิงเท่าไหร่ไม่โดนสักเม็ด คนที่เห็นกับตาเป็นสื่อใหญ่หนังสือพิมพ์รายวันคมชัดลึก ที่สนามพระพันทิพย์มีลือกันว่า เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงยันเล็กเหรียญหนา ย้อนยุคห้าสิบปี วัดสะพานสูง จ่อเผาขนด้วยปืนจุดสองสอง ลูกปืนไม่ระคายผิว ผู้คนรู้ข่าวแห่ไปขอบูชาที่วัดเนืองแน่น ในวันนั้นคนชอบลองยิงพระเครื่อง จะไปขอขมาลาโทษ รูปหล่อเท่าองค์จริงของหลวงปู่เอี่ยม ที่หน้าโบสถ์วัดสะพานสูง ผู้เขียนจึงไปดักรอขอคุยด้วย คุณชัยทนายความ คนชอบลองยิงพระเครื่อง ลองยิงพระเครื่องมากกว่า สามสิบ ปี ไปวัดสะพานสูงกับคุณเบียร์พันทิพย์ จริงๆ เขาไปขอขมาที่รูปเหมือนหลวงปู่เอี่ยมหน้าโบสถ์ ทั้งสองคนชอบสะสมพระเครื่อง จะเช่าบูชาเฉพาะที่ได้ลองแล้วว่ามีพุทธคุณจริง เพราะเขาเชื่อว่าพุทธคุณมีจริงจึงลองได้ ถ้าไม่ศักดิ์สิทธิ์พวกเราจะแขนกันทำไม คุณชัยบอกองค์ไหนใครคุยว่าแน่ เป็นต้องบูชามาลองยิงนับร้อยเหรียญ ทำอย่างนี้มามากกว่า สามสิบ ปี เจอของจริงแค่ สิบสอง พระเกจิอาจารย์เท่านั้น ที่ยิงแล้วไม่ระคายผิว นอกนั้นเหรียญบิดงอ พระผงกระจุยไม่เหลือให้เห็น การลองยิงเหรียญหรือพระผงพระเกจิอาจารย์ ทุกครั้งต้องบอกกล่าวท่านก่อนขอลองแค่นัดเดียว เป็นสัจจะอธิษฐาน และสวดพระคาถาที่ตนใช้ ทนายชัยยืนยันหนักแน่นว่า ผมยิงแบบเผาขนห่างแค่คืบเดียว ยิงออกทุกนัด มีทั้งโดนเหรียญบิดงอ และโดนแต่ไม่ระคายผิว แค่มีเขม่าวดินปืนติดให้เห็นบางๆ เหรียญจะกระเด็นกระดอนไปคนละทิศทาง มีบางเกจิที่ลูกปืนขัดลำกล้อง ต้องแคะออก เจอไม่บ่อยนัก สวนผลไม้ย่านพุทธมณฑลบ้านทนายชัย เป็นที่ลองยิง ไม่รบกวนใคร ใช้สมาธิได้เต็มที่ ไม่มีคำว่าพลาดเด็ดขาด เขายืนยัน สิบสอง พระเกจิอาจารย์ดัง ที่เขายิงแล้วไม่ระคายผิว จัดว่ามีพุทธคุณเต็มเปี่ยม ผมใช้ติดตัวก็มี เหรียญหลวงพ่อแพร วัดพิกุลทอง พ่อท่านเขียว วัดทรงบน หลวงพ่อคำพันธ์วัดธาตุมหาชัย หลวงพ่อแพ้ววัดรางหมัน หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอย หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ หลวงพ่อเปลืองวัดบางคลาน หลวงพ่อหลุยวัดท่าเกวียน หลวงพ่อแดงวัดจันโท ล่าสุดเหรียญหลวงพ่อเอี่ยมวัดสะพานสูง รุ่นอายุห้าสิบปี ยันเล็กเหรียญหนาเนื้ออัลปาก้าแขวนอยู่ที่คอคุณเบียร์พันทิพย์นั่นแหละผมจึงถามไปว่ามีอะไรที่คุณชัยทนายความ นักลองยิงวัตถุมงคลเกจิดังอยากฝากให้เป็นข้อคิดสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ชอบสะสมเหรียญพระเกจิอาจารย์ดังๆบ้างไหมครับ คุณชัยยืนยันอีกครั้งว่า พุทธคุณมีจริงเช่น ตะกรุดหลวงปู่หลุยวัดท่าเกวียนศิษย์หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเหรียญ M สิบ หก หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเหรียญใบขี้เหล็กหลวงพ่อแพ้วรุ่นแรกเหรียญคู่หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญวัดเขาบันไดอิฐล่าสุดเพิ่งลองยิงเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงยันเล็กเหรียญหนาย้อนยุคห้าสิบปีไม่ระคายผิวที่วัดสร้างไม่นานนี้ผมจึงต้องมาขอกราบขมาท่านที่ล่วงเกินโดยไม่ได้ลบหลู่ ที่สำคัญคนใช้วัตถุมงคลให้เห็นผลเต็มร้อยต้องไม่ด่าบิดามารดาของใครเด็ดขาด เป็นสิ่งที่ทนายชัยปฏิบัติอย่างเข้มงวดตลอดมาใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อสุดแต่จะใช้วิจารณญาณกันเอง ข้อเขียนนี้เป็นเพียงเตือนสติให้คิดอย่าหลงเชื่อตามข่าวลือขอให้ใช้ของด้วยความเคารพและศรัทธาเชื่อมั่นในพุทธคุณจริงๆเปิดตำนานประสบการณ์เหรียญ M สิบ หก หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชสิงหคณาจารย์ หรือที่รู้จักกันดีในนามหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง พระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงพระเครื่องของท่านทุกรุ่นทุกพิมพ์ ทรงล้วนมีพุทธคุณสูงเยี่ยมในทุกๆด้านผู้ประสบปาฏิหาริย์แห่งความเข้มขลังเป็นที่เลื่องชื่อลือชาอย่างกว้างขวางทั้งชาวไทยชาวจีนตลอดจนชาวต่างประเทศเช่นไต้หวันสิงคโปร์มาเลเซียต่างรู้จักกิตติคุณของหลวงพ่อแพรเป็นอย่างดีหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเหรียญไตรมาสรุ่นที่สองหรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปในนามเหรียญ M สิบ หก จัดสร้างเมื่อพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสิบสาม มีสามเนื้อคือ เงิน นวะ และทองแดง เหรียญนี้เนื้อนวะครับ สวยดูง่าย เรียบร้อยดี ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง หายากครับ เป็นเหรียญยอดนิยม ประสบการณ์มากมาย สยบปืน M สิบหก มาแล้ว เลยเรียกกันทับศัพท์ว่าเหรียญ M สิบหก ครับ อานุภาพของเหรียญ M สิบหก รุนแรงเพียงใด คนไม่เคยออกสนามรบไม่มีทางรู้ ไม่มีทางทราบได้ ในสงครามเวียดนามมีผู้บันทึกอานุภาพของปืน M สิบหก ไว้ดังนี้ วันที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหก หน่วยลาดตระเวนสังกัดกองร้อยที่ สามร้อยสี่ ปะทะกับข้าศึกจำนวนสามนาย ขณะปฏิบัติการในป่าลึก ทหารเวียดกงสองนาย มีอาวุธปืนคาบิน ลูกระเบิดขวาง ระเบิดแสวงเครื่อง ข้าศึกอีกหนึ่งนายใช้อาวุธปืนกลมือระยะประมาณ สิบห้า เมตร ทหารเวียดนามได้ใช้ปืนไรเฟิลจู่โจม เอ อาร์ สิบห้า ต้นแบบของปืน M สิบหก ยิงต่อสู้ทหารเวียดกงสามนัด หนึ่งนัดเด็ดหัวข้าศึกออกจากคอ หนึ่งนัดกระทบที่แขนทำให้แขนหลุด อีกหนึ่งนัดเข้าด้านขวาของลำตัว เกิดเป็นรูปบาดแผลที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ห้า นิ้ว ในความเห็นของข้าพเจ้า บาดแผลจากกระสุนเพียงนัดใดนัดหนึ่ง ก็เพียงพอที่จะปลิดชีพข้าศึกแล้ว รายงานของนายทหารอเมริกันที่ปรึกษากองทัพเวียดนามใต้ และสังเกตการณ์ในสงครามเวียดนาม สำหรับตำนานเหรียญ M สิบหก ในสมัยที่หลวงพ่อยังอยู่ มีทหารพลร่มจากค่ายป่าหวาย ลพบุรี นำเฮลิคอปเตอร์มาลงจอดที่หน้าวัดพิกุลทอง เพื่อขอรับวัตถุมงคลไปแจกทหารสู้รบกับทหารคอมมิวนิสต์ แต่ในขณะที่มาขอวัตถุมงคลนั้น มีทหารนายหนึ่งเอ่ยขึ้นว่า หลวงพ่อแพรแห่งวัดพิกุลทองนั้น มีดีเพียงแต่เมตตามหานิยมเท่านั้น เนื่องจากสมัยนั้น หลวงพ่อแพรท่านเป็นที่ลือชื่อขององค์เกจิแห่งความเมตตามหานิยมและโชคลาภในจังหวัดสิงห์บุรี ทหารนายนั้นจึงไม่เชื่อถือในเหรียญฉลองไตรมาสรุ่นนี้ แต่หลวงพ่อท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่มีทหารอีกคนหนึ่งนำปืน M สิบหก ที่ติดตัวมาด้วย ลองยิงเหรียญรุ่นนี้ดู และทุกคนก็ตะลึง เพราะเกิดกฤษดาอภินิหาร ปืน M สิบหก ยิงออกทุกนัด แต่หัวกระสุนปืนที่ยิงไปนั้นกลับค่อยๆไหลออกมาจากปากกระบอกปืน แล้วร่วงลงพื้นราวกับสายน้ำที่หน้าเหรียญไตรมาสของหลวงพ่อแพรนั่นเอง จึงเป็นประจักษ์แก่สายตาทหารเหล่านั้น ใครๆจึงขนานนามเรียกขานเหรียญไตรมาสรุ่นที่สองนี้ว่าเหรียญ M สิบหก นั่นเอง หลวงพ่อแพท่านเป็นชาวจังหวัดสิงห์บุรี เกิดในราวพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ที่บ้านสวนกล้วย ตำบลดอนสมอ อำเภอท่าช้าง เมื่อบิดามารดาเสียชีวิต จึงย้ายมาอยู่กับบิดามารดาบุญธรรมที่วัดใหม่ อำเภอท่าช้าง ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดพิกุลทอง ตอนเด็กท่านเรียนเขียนอ่านที่โรงเรียนประจำหมู่บ้าน แล้วเข้ากรุงเทพเพื่อบวชเป็นสามเณรและศึกษาเล่าเรียน ด้านพระปริยัติธรรมกับพระอาจารย์เขมรที่วัดชนะสงคราม ท่านมีความใส่ใจและขวนขวายในการศึกษาเพียงอายุ สิบสี่ ปีเท่านั้น ก็สามารถสอบได้ปริญญาสามประโยค เมื่ออายุครบบวชจึงอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ได้รับฉายา เขมังกโร แปลว่าผู้ทำความเกษมแล้ว ท่านเป็นพระภิกษุที่มีจิตใจมุ่งมั่น ที่จะบำเพ็ญตนเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา ได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นหลายๆรูป อาทิ สมเด็จพระวันรัต พระครูภาวนา สำนักวัดโพ หลวงพ่อศรี ผู้ทรงคุณวิเศษนานับประการ ท่านจึงมีความเชี่ยวชาญ และแตกฉานทั้งด้านคันธธุระ วิปัสสนาธุระ รวมทั้งไสยศาสตร์และวิทยาการต่างๆ ต่อมาได้รับมอบหมายจากสมเด็จพระวันรัตให้เดินทางกลับบ้านเกิด และบูรณปฏิสังขารวัดวาอารามในท้องถิ่น ที่ชำรุดทรุดโทรม เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไป จึงได้เดินทางกลับไปดูแลวัดพิกุลทอง ท่ามกลางความชื่นชมยินดีของชาวบ้าน ด้วยบารมีและกุศลบุญ การบูรณะวัดพิกุลทอง สำเร็จลุล่วงในเวลาเพียงปีเศษเท่านั้น นอกจากนี้ท่านยังพัฒนาท้องถิ่นให้มีความเจริญควบคู่ไปด้วย ชื่อเสียงของท่านเป็นที่ร่ำลือขจรขจาย มีศิษยานุศิษย์และผู้เลื่อมใสศรัทธา เดินทางมากราบนมัสการอย่างเนืองแน่น หลวงพ่อแพรท่านมรณภาพในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พระอาจารย์องค์สำคัญอีกองค์หนึ่งของหลวงพ่อแพร ก็คือ พระครูวิริยะโสภิต หรือหลวงพ่อศรีวัดพระปราง อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี ท่านเป็นพระเถระที่มีคุณธรรมสูง จิตใจสงบเยือกเย็น เมตตาปราณี ใจดีมากๆ เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีความชำนาญในเรื่องของอำนาจจิต และพุทธาคมมาก มีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าท่านเอ่ยอะไรมักจะเป็นไปตามนั้น จึงมีความนับถือและเกรงกลัวท่านมาก หลวงพ่อแพได้ร่ำเรียนวิชาจากหลวงพ่อศรีอย่างไม่ยากเย็นนัก เพราะมีพื้นฐานเดิมอยู่แล้ว ยังมีความดีใจแก่หลวงพ่อศรีเป็นอย่างมาก เพราะวิชาของท่านมีผู้สืบทอดไม่ดับสูญไปพร้อมกับตัวท่าน เมื่อถึงคราวที่ต้องจากโลกนี้ไป วิชาหนึ่งของหลวงพ่อศรีที่เลื่องลือ และท่านได้นำมาสร้างวัตถุมงคลยุคแรกๆ เมื่อคราวที่ท่านสร้างพระอุโบสถ วัดพิกุลทอง เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ก็คือ แหวนหล่อเนื้อโลหะ และพระเครื่องเนื้อโลหะ เมื่อสร้างเสร็จปลุกเสกเสร็จ ก็นำไปให้หลวงพ่อศรีดู และปลุกเสกอีกครั้งหนึ่ง ท่านได้กล่าวว่า ของที่ท่านแผ่ทำไว้นั้นใช้ได้แล้ว ฉันไม่ต้องปลุกเสกซ้ำก็ได้ แต่ไหนก็เอามาแล้วก็จะสงเคราะห์ให้ ปรากฏว่าได้รับความศรัทธาจากมหาชนอย่างล้นหลาม โดยเฉพาะแหวนนั้นหมดลงอย่างรวดเร็ว เพราะมีผู้นำไปใช้ต่างได้รับประสบการณ์อย่างมากมายทุกด้าน จนต้องมีการสร้างแหวนขึ้นอีกหลายครั้งหลายครา เมื่อนำไปให้หลวงพ่อศรีท่านปลุกเสกซ้ำ ท่านยังกล่าวอีกว่า ดีจริงๆ มีคนนิยมมาก และเมื่อคนต้องการก็ควรสร้างมากๆ ให้พอแก่ความต้องการ ที่ท่านกล่าวเช่นนี้ก็เพราะว่าถ้ามีของที่ระลึกในการทำบุญมากๆ คนก็จะมาทำบุญกันมาก จะได้เงินมากมาสร้างโบสถ์ให้เสร็จโดยเร็ว เพราะค่าใช้จ่ายในการสร้างโบสถ์นั้นสูงมาก บางวัดสร้างเป็นสิบปีก็ยังไม่แล้วเสร็จ